สี่สิ่งมหัศจรรย์แห่งหวงซาน มนต์เสน่ห์เหนือกาลเวลา เขาหวงซานไม่ได้มีดีแค่ความสูงชัน แต่ซ่อนเร้นความงาม อันเป็นเอกลักษณ์ไว้ถึง 4 ประการ ที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาสัมผัสด้วยตาตัวเอง 1. สนประหลาด ต้นสนที่หยั่งรากลึกบนผาหินแกรนิต เติบโตบิดงอท้าทายแรงลมและกาลเวลา แต่กลับสง่างามราวกับงานประติมากรรมธรรมชาติ สอนให้เรารู้ว่าชีวิตที่แข็งแกร่ง มักผ่านบททดสอบที่ยากลำบาก 2. หินรูปร่างแปลกตา หินผาที่ถูกกัดเซาะโดยลมและฝนมานับล้านปี ก่อเกิดเป็นรูปร่างต่างๆ นานา ชวนให้เราจินตนาการถึงพลังสร้างสรรค์ อันไร้ขีดจำกัดของธรรมชาติ เตือนให้เราเปิดใจมองโลกในมุมมองใหม่ๆ และค้นพบความงามที่ไม่ซ้ำใคร 3. ทะเลเมฆ ม่านเมฆสีขาวบริสุทธิ์ที่ปกคลุมหุบเขาเบื้องล่าง ราวกับอยู่บนสรวงสวรรค์ แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอของธรรมชาติ สอนให้เราปล่อยวางความกังวล แล้วดื่มด่ำกับความสงบที่อยู่ตรงหน้า 4. ปิดท้ายด้วยน้ำพุร้อน แหล่งน้ำแร่ธรรมชาติที่ไหลรินตลอดทั้งปี มอบความผ่อนคลายและความอบอุ่น เป็นของขวัญจากผืนดินที่ช่วยเยียวยาร่างกายและจิตใจ เตือนให้เราใส่ใจดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเอง ข้อคิด สี่สิ่งมหัศจรรย์หวงซานเป็นมากกว่าแค่ทัศนียภาพที่สวยงาม แต่เป็นบทเรียนจากธรรมชาติที่สอนให้เราเห็นถึงความแข็งแกร่ง ความคิดสร้างสรรค์ ความไม่แน่นอนและการดูแลตัวเอง เมื่อได้ชื่นชมความงามเหล่านี้แล้ว หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจและความสุขกลับไปครับ